สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้จะมาพูดถึงวิธีการทำงานนะคะที่ทำให้เพื่อนๆนั้นนะคลายทุกข์จากการทำงานสำหรับใครที่ กำลังแย่ๆอยู่กับปัญหาที่ตัวเองประสบอยู่ใน หน้าที่การงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเนื้อของงานหรือ อะไรต่างๆนะคะที่เข้ามาถาโถมทำให้เพื่อนๆนั้นเครียดนะปูเป้จะมีวิธีทำให้เพื่อนๆนั้นคลายเครียดคลายทุกข์ได้นะคะปูเป้จะนำมาเสนอเพื่อนๆนะ6วิธีนะคะในการคลายเครียดที่ทำงานค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะคะอยากจะฝากให้เพื่อนๆนั้นกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิป ต่อไปด้วยนะคะไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ว่าทำงานทุกวันเลยแล้วก็ใช้เวลาไปกับการทำงานหนักและยาวนานขึ้นเพราะคิดว่ามันจะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิต ซึ่งคนในยุคนี้หลายคนก็คงจะเข้าใจแบบนี้เหมือนกันนะคะ หลายคนเลยเริ่มไม่มีความสุขกับการทำงานและต้องเอาเวลาที่ใช้กับคนในครอบครัวไปทุ่มเทให้กับงาน แถมไม่เหลือเวลาให้เราพักผ่อนหย่อนใจอีกต่างหาก นอกจากเรื่องงานแล้วก็ยังจะเป็นเรื่องของการแข่งขัน ทางธุรกิจที่สูงก็มีส่วนเหมือนกัน ถ้าใครปรับตัวไม่ทันก็ต้องพลาดตกเทรนของการพัฒนาจนกลายเป็นคนที่ทำงานที่ตกรุ่นไปได้ง่ายๆกลายเป็นความทุกข์ในรูปแบบหนึ่ง แล้วจะทำยังไงดีล่ะคะให้ทำงานได้และมีความสุขด้วยปูเป้ก็เลยมีเคล็ดลับดีๆมาฝาก6วิธีนะคะดังนี้ ข้อที่1เลยรู้เป้าหมายของเราก่อน การที่เราทำงานที่จะตามคนอื่นไปเรื่อยๆมันไม่มีความสุขหรอกนะคะเพื่อนๆเพราะถ้าเราเห็นคนอื่นมีอะไรใหม่ก็ต้องทำตามเขาไปตลอด ลองนั่งคุยกับตัวเองดูสิคะว่าจริงๆแล้วอะเป้าหมายในการทำงานของเราคืออะไร อยากที่จะไปให้สุดในสายงานนั้นไหมหรือเราอยากทำงานอะไรที่เปลี่ยนโลกได้การเห็นเป้าหมายปลายทางนี่แหละที่จะช่วยให้เรารู้จักตัวเองชัดเจนและมีความสุขได้ง่ายขึ้น ข้อที่2อะไรไม่สำคัญก็ตัดทิ้งไป พอรู้เป้าหมายแล้วใช่ไหมเราจะเข้าใจได้ว่าอะไรบ้างที่มันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ควรทำก็ตัดทิ้งไปจากชีวิตเสียบ้างนะคะ หลายครั้งมันแสดงออกมาในรูปแบบของความเฉื่อยชาในการทำงาน ความเซ็งที่ต้องการทำเรื่องเดิมซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นกับเราแล้วคงต้องการหาแนวทางแก้ไขบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ ข้อที่3ไม่ต้องเร่งตลอดผ่อนคลายบ้าง หลายครั้งความทุกข์มันก็ไม่ได้มาจากความผิดหวังอย่างเดียว มันมาจากความต้องการที่เมื่อได้สิ่งหนึ่งแล้วก็ต้องวิ่งหาสิ่งอื่นอีกต่อไปตลอดตลอด ถ้าอยากมีความสุขมากขึ้น ต้องผ่อนคลายลงบ้าง ใช้ชีวิตให้ยืดหยุ่นกว่าเดิม ปล่อยคันเร่งแล้วก็พักสักนิด เราจะรู้ว่าเราจะคลายกังวลและได้เห็นมุมที่แตกต่างออกไปเลยนะเพื่อนๆ ข้อที่ 4 แค่ผ่อนยังไม่พอ หยุดเลยแล้วกัน ถ้าแค่พักผ่อนในชีวิตจากการทำงาน มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขขึ้น บางครั้งการหยุดไปเลย สักพักก็น่าจะดีกว่า แทนที่จะเอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มเทกับงานเพียงอย่างเดียว ลองอยู่เฉยๆดูบ้าง สนุกกับชีวิต แล้วไปทำเรื่องที่ตัวเองสนใจ แค่นี้ก็จะช่วยให้กลับมีพลัง และความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นแล้ว 5 ลองทำสิ่งใหม่ ไม่ต้องติดกับคอมฟอร์ตโซน ถ้าหยุดแล้ว พักผ่อนก็แล้ว อะไรก็แล้วไม่ดีขึ้น และการอยู่กับสิ่งเดิมซ้ำๆก็ทำให้เรามีแต่ความทุกข์ ลองมีความสุขกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตดูบ้าง ปกติคนเราจะชอบคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ หรือมีอยู่นั้นดีที่สุดแล้ว เพราะมันปลอดภัยกว่าการออกไปลองทำอะไรใหม่ๆ แต่อย่าลืมนะว่าสมองของคนถูกสร้างมาเพื่อให้เรียนรู้เรื่องใหม่เสมอๆอยู่ตลอดเวลา ข้อ 6 เข้าใจความรู้สึกคนอื่น ทุกข้อที่ผ่านมาเป็นแค่การกระทำต่างๆ เพื่อตัวเองจะดีกว่าไหม แต่เรามีความสุขแล้วกับคนรอบตัว และจะมีความสุขไปพร้อมกันด้วย ก็ลองกลับมามองคนใกล้ตัวและเข้าใจพวกเขามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หัวหน้า หรือลูกน้อง การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้ มันก็จะช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น แถมยังมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อันนี้ก็ลองนำไปทำตามดูนะ เผื่อจะมีความสุขในการทำงานมากขึ้น สำหรับคลิปนี้ Pupe ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ